ในวันนี้ผมจะมาในฐานะสายฟรีแล้วกัน ก็คือมีนาฬิกาทรายทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม นาฬิกาทราย จะมาดูกันว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ กี่ใบกันนะ อันนี้คือเราไม่มีนาฬิกาทรายสะสมเลย เพิ่งไปฟาร์มมาจากโหมดโซโล่ มาดูกันว่าจะได้กี่ใบกับผมเจมในช่องเจออัพ ไปลุยเลย ไม่มีอะไรมาก เด็กที่เก่งที่สุดในตอนนี้คือธาตุน้ำ ก็ ตัวอื่นมันไม่เก่งจริงอะเอนเตไรโคอะไรเงี้ยครับ คือผมชอบไรโคนะ แต่ไรโคมันดูแล้วความสามารถแปลกๆ แปลกๆ คือ หนึ่ง คือการโจมตีของไรโคแรงสุดแค่ หกสิบ ตีบน bench สิบ ผมว่า อืม ไม่ค่อย work อะ ability เหมือนกันหมดสำหรับตัวไรโค เอนเตซุยคูน ส่วน อี เอ็กซ์ มาใหม่ ผมมองว่าตัวธาตุพืชน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นแล้วน่าจะสนุกก่อกวน ตามสไตล์ผมนะ ที่ชอบเล่นแบบพวกสายก่อกวน สายที่แบบว่าเล่นสนุก ผมได้มาแล้วใบหนึ่ง อืม ลุย ไปทีละซองทีละซองดีกว่านะ ไป ค่อยๆลุ้น ค่อยๆลุ้นกันไปเรื่อย อันนี้คือไม่เติมเลยนะครับ เอาเป็นเลข สิบแปด แล้วกัน สิบแปด บริบูรณ์ มา อี เอ็กซ์ สักใบหนึ่งไม่มาเลยนะ เป็นอะไรที่ได้ยากจริงๆ หรือว่าเราได้ อี เอ็กซ์ ไปแล้ววะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเร็วที่สุดของเกม Pokemon ที ซี จี ก็ว่าได้ เปิดปุ๊บ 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 แล้วก็จบ เอ่อ ผมชอบเลขสามกับเลขห้า ขอเลขห้าก่อนแล้วกัน ซุยคุณมา อันนี้มีแววเหมือนจะได้ แต่ขอไม่พลิกดีกว่า ขอลุ้นดีกว่า เออเจอชิ้นดี มา อีกซอง สำหรับซองนี้เราเปิดห้าไปแล้ว มาเปิดสามกันดีกว่า ซุยคูณ ถ้าพระเจ้ามีจริง จนบรมบันดาลซุยคูณให้ผม อิมบัส พระเจ้าไม่มีจริง โอเค เลขสามไม่ได้ เลขห้าไม่ได้ ผมว่าต้องเลขผี เลขสิบสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ซุยครูน คือขอขั้นนิดนึงว่าผมอะตอนเปิดเนาะได้ลูเกียใบเดียว ตอนที่แล้วนะ ได้ลูเกียใบเดียว เปิดหาลูเกียโฮโอ ไม่ได้เลยจนผมเลิก Subscribe ตัวสมัครสมาชิกนะครับ รายเดือนของเกม Pokemon tcg Pocket เพราะผมรู้รู้สึกไม่ไหวกับความเกลือแล้ว เกลือเยอะเกินไป <laughs> โอ้ เป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการใช้ Energy หนึ่งนะ แล้วก็ต้องติดท่าต่อสู้หนึ่งจี้ ธาตุน้ำอีกหนึ่งจี้ ผมมองว่ามันยุ่งยากและใช้จี้เยอะ ถามว่ายุ่งยากมากขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้น เพราะมีตัวปลากระเบนตัวเล็กที่สามารถติด Energy ธาตุน้ำได้ ถามว่าดีไหมมันมันก็ดีอะแต่ผมรู้สึกว่าอยากได้ตัวที่มันเก่งด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งการ์ดใบนั้น การ์ดใบโน้น การ์ดใบนี้แบบนั้นมากกว่า แต่ก็ถือว่าเราได้ธาตุน้ำนะ แต่ก็ไม่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ผมมองว่าเอาไปเล่นมันเล่นได้ในระบงนะ เอ่อโดยส่วนตัวผมชอบมากในภาคหลักสำหรับเจ้าเนระบงนะ แต่ เกม Pokemon tcg Pocket อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ สามซองได้ สามซอง มาดูกันว่า ในสามซองนี้จะเกิดปาฏิหาริย์ไหมนะ เราเปิดเลขสิบสามได้ของดีซะด้วย แปลว่ามันน่าจะไปอยู่กลางๆละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้า สิบห้า เป็นเลขปัญญา ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่มา เพราะงั้นแล้ว เราอาจจะได้การ์ดแร ในซองนี้ ผมเห็นขาวๆ คิดว่าไม่น่าจะได้ โอ้แต่ได้การ์ดฮิลมา เอาไปเล่นกับมิวแทงก็ถือว่าโอเค ไป อีกสองซอง ซึ่งนาฬิกาทรายเรายังไม่มีอีกอีกสองนะ ก็ไม่สามารถสุ่มซองสุดท้ายได้นะครับ เอาไงเดียวทีนี้ อืม เลขอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็สุ่ม คามาเนโร่เนี่ยได้เยอะมากนะ ไอตัวแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าเยอะเกินไปฮิมบาร์ก็ได้เยอะ เยอะแบบเยอะมากฮิมบาร์เนี่ย แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึง ถ้าสมมติคุณใช้ซุยคูนอย่างเดียว คุณเอาฮิมบาร์มาเป็นตัว sup แล้วก็ใช้การ์ดพวกฮิวเนี่ยมาเป็นตัว sup เสริมเข้าไปอีก ผมว่าซุยคูนก็จะยืนได้ยาวๆนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ ปึ๊บ อิมิซิตอาร์ตหรืออะไรสักอย่างโซโลอาร์ตมา ผมเหลือหนึ่งทองสุดท้ายพอดี ก่อนที่จะ <laughs> ไม่ได้เติมเกมนี้อีก อ่า ก็พูดเลยว่า ก็คิดถึงนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไป อ้าว ไม่ไป ไป โอ้โห เกลือ อ้ายนี่โดคริง เอาละ ผมอะไปได้ตัวนาฬิกาทรายจากโหมดแรงค์มาเพิ่ม ก็สู้กันต่อสิครับ รออะไร คือต้องบอกว่าหน้าตาผมอาจจะไม่ได้สดใสมาก เพราะตอนนี้ตีสองครึ่งแล้ว ไม่รู้โดนบันดาลอะไร อยากจะมาอัดคลิปเปิดซองให้กับเพื่อนๆดู สิบแปดละกัน แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า แล้วเราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน ไม่มีอะไรทั้งนั้น กำหมัดได้แต่กำหมัดจริงๆตอนนี้สิ่งที่อยากได้คือเนโรบงอีกตัวหนึ่งเอาไปจัด deck เล่นลองดู ซึ่ง เท่าที่คิดนะ ไม่น่าไหว อืมอยากได้ซุยคูณสักสองใบเป็นไปได้ไหม ขอชั้นตัวหน้าปก สีน้ำเงิน เปิดมาเปิดมามีแต่การ์ดนิวนิวโอ้โห โซโลอาร์ค ไปกันต่อรออะไร มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ ถ้าคลิปนี้น่าจะ on ก็น่าจะเป็นวันจันทร์ไม่ก็อังคาร ผมคิดว่าผมต้องเลือกเลขที่ผมจะไม่เลือกคือเลขสี่ และอันนี้เป็น เอ โฟร์ มีสิทธิ์ที่ จะเกลือ อ่าเพิ่งได้ อี เอ็กซ์ แค่ใบเดียวเอง ขออีกสักใบหนึ่งขออีกสักใบหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ดี ซุยคูนอะไรแบบเนี้ยสักใบหนึ่งผมว่าโอเค work เลย ตอนนี้เราสุ่มได้อีกสี่ซอง อาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยหรือมีเยอะ ปึ๊บมาซุยคูน เหมือนจะไม่มานะ แต่ได้การ์ด support มาซึ่งไอ้ support ใบนี้เนี่ยเราเคยอ่านไปแล้วใช่ไหมในการดูการ์ดแล้วหยิบการ์ดพวก item ทั้งหมดเลยที่เราดูไว้เนี่ยถ้ามีสี่ใบก็หยิบขึ้นมาสี่ใบ แต่เอาจริงๆมันไม่น่าจะมีขนาดนั้น <laughs> ก็คือเราดึงการ์ดจากใน deck มาแหละแต่จะเป็นการ์ดที่เป็น item item ติดโปเกมอนนะ ไปกันต่อครับ เฮ้ยรวมๆแล้วเนี่ยเราได้สุ่มได้แค่สามครั้งนะเพื่อนๆขาดอีกหนึ่งนาฬิกาทราย ปะ ปึ๊บโอ้โหสองแสง การ์ดใบนี้ดีผมเคยอ่านมามันดีตรงที่ว่ามันทำให้อีกฝ่ายน็อกเอาท์ได้ถ้าเกิดทอยเหรียญ <laughs> ทอยเหรียญอีกแล้วโอ้มันไม่ใช่การ์ด อี เอ็กซ์ แต่มันคือมิโรคารอสเอามาทำไมถ้าผมไม่มีซุยคูเล่นแล้วคุณจะเอามิโรคารอสมาทำหอยอะไรล่ะครับ เฮ้ยจริงๆเลยนะตัวเกมเนี่ย หยุด ผมเห็นแรงสั่นสะเทือนของการกระตุกนั้น ผมคิดว่าในซองนี้มีซุยคูนหลับไหลอยู่ พับ โอ้ย มันเป็นหนึ่งดาว <laughs> ไม่ต้องดีใจแล้วไหมโอ้ย แว่นกระดกเลยเมื่อกี้ เอนเต โอ้ พระเจ้าแม่เจ้าแต่เอนเตมันเล่นยาก <laughs> แต่มันเล่นยากแต่ มันเป็นตัวที่ผมชอบพอกันกับไลโค อ่ะก็ถือว่าโอเคเพื่อนๆมันมันก็โอเคมันก็โอเคถือว่าเราได้กำไรอยู่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสิบกว่าๆเหมือนเมื่อกี้ที่เราเปิด เอ็มเต ต้องเปิดประมาณสีเหลืองปุ๊บเอ้ย มันจะมาสองใบติด <laughs> อ่าเอ้ยอ๋อโอเคการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นการใช้งานนะถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้แต่เราเข้าเรื่องก่อนโดยรวมผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีแล้วเปิดแพ็คแบบเล็กๆอย่างเงี้ยเปิดครบได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าแพ็คที่แบบมาคู่อ่ะอย่างลูเกียโฮโออะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเกลือแบบว่าสุ่มพวกได้ใช้หนี้ได้การ์ดที่แบบเราไม่ต้องการการ์ดซ้ำๆอะไรเงี้ยบ่อยๆเนี่ย โอ้โหสมัยนี้มันยากขึ้น มา เรามาดูว่าเราจะได้การ์ดใบนี้ไหมนะครับ เอนเตคือหลักๆอ่ะที่มองว่าเล่นยากคือหนึ่งติด Energy เยอะซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โดยส่วนตัวนะชอบแบบลงมาตีลงมาตีอะไรแบบนี้เร็วๆมันจะโอเคกว่าแล้วพอมันติด Energy เยอะอะปัญหาของมันคืออะไรปัญหาของมันก็คือการที่เราจะต้องใช้การ์ดในการ boost energy ไม่ว่าจะเป็น Fire Fire ที่ตก meta ไปเนี่ยได้กลับมาใช้แน่นอนเพราะว่าตัวนี้เลย แต่ถามว่า มันน่าใช้ไหมถ้าเทียบกับโปเกมอนธาตุไฟตัวอื่นๆคิดว่าอาจจะกลางๆอาจจะไม่ต้องเป็นอาจจะไม่ต้องใช้ตัวของ Fire ก็ได้แค่ติด Energy แล้วก็โยกย้าย Energy ด้วยตัวของเอ่อตัวโยกย้าย Energy ผมจำชื่อไม่ได้ละใช้ตัวนั้นก็ได้เช่นกันมามาสุ่มกันดีกว่า อู้ สามสิบสามผมมีสี่สิบสี่ คือที่มันมีสี่สิบสี่นี่ไม่ใช่แล้วนะหนึ่งไปซื้อมาสองคือไป craft มาเพื่อทำให้ quest เสร็จ quest เสร็จแล้วเราจะได้นาฬิกาทรายเพิ่มผมมี sense ว่ามันจะอยู่ใบแรกเหมือนเดิมกับใบที่สองผมมี sense ว่าสองใบนี้แน่นอนเลือกยากว่ะเอาจริงๆนะ ผมคิดว่าใบแรก เพื่อนๆคิดว่าใบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูหรือว่าถ้าเกิดทายถูกก็ ขิงกันได้ ใบแรกผมผมจะไม่เปิดตาผมจะไม่เปิดตาจนกว่ามันจะออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมจะเป็นผู้ถูกเลือกไหม yes ผมรู้สึกตื้นตันใจมาก <laughs> ตื้นตันใจ ผมคือผู้ถูกเลือก จากเอนเต มาอธิบายการโจมตีของเอนเตกันดีกว่าคือมันติดสองจี้ตีหกสิบ แต่จะบวกอีกหกสิบก็ต่อเมื่อเราติดอย่างน้อยสองจี้เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยต้องติดสี่จี้เพื่อตีหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่จี้ตีหนึ่งร้อยยี่สิบเราลองนึกภาพตามนะ เราเอาไปเล่นโซกาเลโอหรือว่าตัวอื่นเนี่ยที่มันสามารถตีหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าโซกาเลโอต้องกลายร่างใช่ไหมแต่ว่าการกลายร่างของโซกาเลโอมันมีตัวเร่งตัว boost ตัวจั่วมันทำให้กลายร่างได้เร็วมากแต่ตัวของเอนเตเนี่ย มันจะต้องมีตัวที่แบบว่าเพิ่ม Energy อ่าตัว baby เพิ่ม Energy ธาตุไฟ ตัวไอเทมในการโยกย้าย Energy มันใช้การ์ดหลายใบอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวของโซกาโอสามารถใช้ได้ยาวๆ ผมมองว่าเอนเตอาจจะกลางๆ ไม่ได้แบบเวอร์วังมาก แต่ผมจะเล่นมันและเอามาโชว์ให้กับเพื่อนดู ถึงตอนนี้เนี่ยในช่องของผมนะครับจะทำเกี่ยวกับ Pokemon ที ซี จี น้อยลงไปเพื่อจะทำให้คอนเทนต์ของเรามันหลากหลายมากขึ้นแหละ แต่ก็แน่นอนว่าเรายังเสิร์ฟเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่ อาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าหนึ่งเลยผมเลิกเติมเกมนี้เพราะว่ามันใช้เงินเยอะเกินไปนะครับสองเลยคือผมมองว่าแนวโน้มการเล่นเกมนี้เนี่ยมันไปในเชิงสะสมมากกว่าในเรื่องของการ battle เพราะว่าการ battle เนี่ยเกม Marvel Snap ทำได้ดีกว่ามาก หรือเกมอื่นๆอ่ะมันมี mechanic หรือว่าการเล่นที่มันลึกและซับซ้อนกว่า และมันมีเสน่ห์มากกว่า ถ้าเทียบกันกับ Pokemon tcg Pocket เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเกมที่แนวแบบ สะสมการ์ดแบบนั้นเลย แต่ว่าในคลิปหน้าเราจะมาเล่น เอนเตให้กับเพื่อนๆดูสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบใจนะครับ อยากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับโปเกมอนต่อเนี่ยก็ฝาก subscribe กันด้วย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันว่าเพื่อนๆทายถูกหรือเปล่าว่าใบแรกเหมือนกับที่ผมคิดไว้ไหม และเพื่อนๆเกลือหรือเปล่าสำหรับแพ็คของ เอ โฟร์ ที่เป็นแพ็คเสริมของซูคูนนะครับ คอมเมนต์กันได้นะ และเกิดอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอนลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ